สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทานขนมจีนนะคะ กับแกงนะคะ อันนี้เป็นแกงของลูกทำนะคะ ลูกสาวเป็นคนทำนะคะ ก็ทำแกงแกงผักนะคะเพื่อนๆ จะมีแต่ผักนะคะ ก็จะมีเห็ดนะคะ มีเห็ดเนาะ แล้วก็มันฝรั่งหัวหอมนะคะ แครอทนะคะ ก็จะเป็นบรรดาผักทั้งหลายนะคะเพื่อนๆ เยนี่ก็จะกินกับขนมจีนนะคะ ต้มขนมจีนไว้นะคะ วันนี้เหนื่อยๆนะคะ ก็เลยไม่อยากทำกับข้าวนะคะ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ นี่ก็เย็นมากแล้วนะคะเพื่อนๆ อาการไม่ค่อยจะดีวันนี้นะคะ ไม่รู้อยากจะกินอะไรนะคะ มันเฉยๆนะคะเพื่อนๆ อ่ะ แต่ก็จะกินขนมจีนนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาขนมจีนไปล้างน้ำก่อนเนาะมาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูนะคะ ทีนี้ก็จะพันพันขนมจีนลงไปนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะคะ เยอะแล้วจะตักน้ำราดลงไปนะคะเพื่อนๆเป็นขนมจีนน้ำยาผักนะคะเพื่อนๆ แบบฝรั่งนะคะ ฝรั่ง มีมันฝรั่ง มีแครอท ไม่รู้สูตรอะไรนะคะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ จะมีเห็ดนะคะเพื่อนๆ ความจริงเห็ดนะเยอะมากเลยนะคะ แต่ลูกเขาตักไปหมดแล้วนะคะ ลูกจะชอบกินเห็ดนะคะ เห็ดญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ เป็นเห็ด เห็ดเล็กๆนะคะ เป็นขนมจีนแบบใหม่เนาะ น้ำยาผักนะคะ แต่ว่าฝรั่งทำนะคะ นี่เราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ ตกแต่งไปด้วยเนื้อไก่นะคะ มันก็จะเป็นเนื้อหมูนะคะ หมูอบนะคะเพื่อนๆ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ ไม่รู้เขาไม่รู้เขาจะเรียกว่าอะไรนะคะ อย่างเงี้ย ก็จะน่า น่ากินนะคะเพื่อนๆ น่าทานมากเลย เป็นขนมจีนที่ว่า น่าอร่อยมากๆเลยนะจ๊ะ ทีนี้เราไม่เผ็ดเราก็จะเติมพริกลงไปนะจ๊ะ เติมพริก เสร็จแล้วเราก็จะเติมผักลงไปนะคะ ทีนี้ก็จะชอบผักนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ผักลงไปด้วยนะคะ ลงไปตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นขนมจีนนะคะ น้ำยาฝรั่งนะคะ ขนมจีนน้ำยาแกงฝรั่งนะคะ ฝรั่งน้อยแกงนะจ๊ะ มาดูค่ะเพื่อนๆ ว่าจะหน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะเพื่อนๆ จานขนมจีนนะคะ เป็นขนมจีนนะจ๊ะ เห็นหรือเปล่า เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าจ๊ะ ขนมจีนก็ยังเหลือเยอะนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะโอ้ย น้ำ น้ำ น้ำมันหกนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม น้ำยาขนมจีนนะคะ ก็จะอร่อยมากนะคะ ชิมดูแล้วนะคะ จะอร่อยมากนะคะ บีบมะนาวใส่พริกลงไปนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขนมจีนจานนี้คือน้ำยาลูกเป็นคนทำนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ แกงก็ยังเหลือตั้งเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ แกงขนมจีนนะคะ แต่ว่าลูกเขาไม่ได้ทานขนมจีนนะคะ แต่เขาก็จะทาน แบบนี้เฉยๆนะคะ เขาไม่ได้กินกับเนื้อนะคะ กินกับสเต็กนะคะ ส่วนยายนิดก็ชิมดูแล้วมันออกคล้ายๆกับขนมจีนก็เลยต้มน้ำขนมเลยต้มเส้นขนมจีนนะคะ มากิน กินด้วยนะคะ มากินกับเอ่อ เห็นไหมคะ ขนมจีนก็คือจะเป็นขนมจีนเส้นแห้งนะคะ เอามาต้ม ก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็โม้นะคะ มัวแต่โม้นะคะ ชิมให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยไหมนะคะ ชิมอันนี้แล้วกัน ไก่นะคะ เอาไก่ขึ้นมาแล้วกันนะคะเพื่อนๆ อือหือ นิ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ